นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น เมื่อถึงเวลานั่งสมาธิภาวนานั่งกรรมฐาน <coughs> ให้ตั้งสัตย์อธิษฐานใจของตนลงไป ว่าการนั่งสมาธิภาวนาครั้งนี้ เราจะทำจิตใจ ให้องอาจกล้าหาญ ไม่ยอมแพ้กิเลสราคะโทสะโมหะ จึงมีระเบียบธรรมเนียมในทางพุทธศาสนา แม้องค์พระศาสดาของเราทั้งหลาย วัน วิสาขบูชาเดือนหกเพ็ญ พระองค์นั่งสมาธิภาวนาใต้ลุกขมูลร่มไม้ คือต้นไม้ศรีมหาโพธิ์ พระองค์นั่งขัดสมาธิเพชร เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวา แล้วก็เอาขาขวามาทับขาซ้าย เอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้าย ตั้งกายเที่ยงตรง พระองค์ก็ภาวนาอานาปาลมหายใจเข้าออก แต่พระองค์มีสติ ระลึกได้ทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออก ว่านี้เป็นลมเข้า เวลาลมออกไปก่อนนี้เป็นลมออกไป พระองค์ปล่อยวางอารมณ์เรื่องราวภายนอกออกไปหมดสิ้น ไม่มีความฟุ้งซ่านใดๆ เรียกว่าพระองค์ ระลึกได้อยู่ มีสติ เป็นสติ เป็นมหาสติ สติความระลึกได้ของพระองค์ เรียกว่าลมเข้าลมออกลมยาวลมสั้นลมละเอียดหยาบอะไรทุกอย่างนะ พระองค์รู้เข้าใจหมด เรียกว่าเป็นมหาสติ สติใหญ่ ใหญ่คือว่า อะไรอะไรเคลื่อนไหวที่ไหนรู้ทั้งนั้น เรียกว่าสติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่ระลึกอยู่ในกาย ในตัว ในเวทนาสุขทุกข์ ที่มันปรากฏขึ้น ระลึกอยู่ในกายเวทนาจิตธรรม เมื่อระลึกอยู่ในนี้ให้ชื่อว่ามหาสติปัฏฐาน พระองค์ระลึกอยู่จนเป็นมหาสติปัฏฐานสี่ ทั้งหมดทั้งกายทั้งจิต ควบคุมดูแลรักษาได้พร้อมมูลบริบูรณ์ น้ำพระทัยใจพระพุทธเจ้าจึงรวมลงไปเป็นดวงหนึ่งดวงเดียว เป็นคณะ เป็นคณิกะสมาธิเรียกว่า เบื้องต้นเบื้องแรก เป็นอุปจารสมาธิคือ เป็นขั้นกลาง เป็นอัปปนาสมาธิ เรียกว่าสูงสุดไม่ลุ่มหลงมัวเมาอีกต่อไป สติสมาธิปัญญา รวมลงไปที่อันเดียว ทุกลมหายใจเข้าออก ทุกขณะลมเข้าลมออกก็ให้พากันระลึกให้ได้ว่า ความตาย ความตายมันใกล้เข้ามา ความตายไม่ใช่อายุสังขารที่เราถามกัน มนุษย์ในโลกนี้เมื่อพบเห็นกันก็ถามว่า ท่านได้อายุเท่าไรแล้ว ผู้ตอบก็ว่าตอบไปว่าได้อายุเท่านั้นปีเท่านี้ปี หารู้ไม่ว่ามันได้หรือมันเสียไปนะ มันได้มาหรือมันเสียไป มันเสียไปมันหมดไป มันเสี่ยงไปหายไป ไม่ใช่ได้ ลมหายใจเข้าไปลมหายใจออกมามันเสียไปทางนั้น แล้วเวลามันหมดไปสิ้นไปมันอยู่ที่ไหนมันเหลือแค่ลมหายใจเข้าออกเท่านี้เอง อายุ นอกจากลมหายใจออกไปไม่มีอะไรได้ วันคืนเดือนปีมันไม่ได้หมดไปสิ้นไปที่ไหน แต่อายุของคนเรามันหมดไปสิ้นไป อัปปังชีวิตัง ชีวิตมันหมดไปสิ้นไปชีวิตมันน้อยนิดเดียว แต่คนหลงคนพาลคนไม่รู้ก็เข้าใจว่าอายุเป็นของยืนยาวคราวไกล ได้100 ปี90 ปี80 ปี70 ปี60 ปี50 ปี เมื่อถึง50 ปีก็เรียกว่าได้ครึ่งร้อยแล้ว มันจะไปไหน มันไม่มีทางไป เมื่อไม่มีทางไปก็นั่นแหละทางมันจะไปคือมรณะกรรมฐาน มันจะต้องตาย ชีวิตความเป็นอยู่ต้องแตกดับทำลายตาย จึงภาวนาล่วงหน้าไว้ว่า มรณังเมภาวิสติ เราต้องตาย ตายแน่แน่ ไม่มีทางหลบหลีก เหมือนกับว่าแผ่นดิน ตบตีลงไปที่ใดก็ถูกแผ่นดิน ความตายนี้ไม่มีใครข้ามพ้นไปได้ มันตายได้ทั้งนั้น พูดจาปราศัยเทศธรรมแสดงอยู่ก็ตายได้ ถ้าหมดลมหายใจเมื่อไหร่มันก็ตาย นั่งอยู่ก็ตายยืนอยู่ก็ตายเดินไปมาก็ตาย ขึ้นรถขึ้นลาเครื่องบินรถไฟตายเร็วที่สุด ถ้ารถไฟตกรางอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาย ไม่ตายก็หัวล่างข้างแตก คางเหลืองไป ดูที่ตกเครื่องบินยิ่งตายง่าย เครื่องบินมันบินไปบนฟ้า ถึงรวดเร็วก็จริง แต่เวลามันตายก็ตายรวดเดียว เก็บซากศพไม่ได้ มันขาดเป็นชิ้นเป็นอันเป็นก้อนเป็นหน่วย กะโหลกไปที่หนึ่ง แข้งขาไปที่หนึ่ง สมัยเมื่อพระ5 องค์ 7 องค์ เครื่องบินตกที่เขตปทุมธานี เวลาญาติโยมมาเก็บ ซาก อาจารย์ทั้งหลาย ไม่รู้ว่า ก้อนเนื้อก้อนนั่นของพระองค์ไหน แต่ก็จำเอาว่า ถ้ามีขนมากๆอันนั้นถ้าจะเป็นอาจารย์วัน เพราะว่าอาจารย์วันขนท่านมาก ก็หยิบเอาใส่ถุงพลาสติกไว้ถุงหนึ่ง ถ้าเห็นกะโหลก ล้านล้านเลี่ยนเลี่ยน อันนี้ถ้าจะเป็นอาจารย์จวน เพราะท่าน มีหน้าผากกว้าง ก็เก็บใส่ถุงพลาสติกไป เรียกว่าเก็บเอาซากศพก็ยาก นั่นแหละอย่าไปกล้าขึ้นเครื่องบิน เวลามันตกตายลูกเดียว มรณะกรรมฐานให้นึกไว้ทุกลมหายใจเข้าและออก มันตายได้ทุกเวลา หลับตาก็ตาย ลืมตาก็ตาย บางคนก็นิยมลุ่มหลงในการนอน ว่านอนสบาย ไม่แน่นอนก็ตายได้เหมือนกัน เร็วๆนี้ก็มีผู้ตายแบบนอน นอนสบายไปเลย สบายไม่ลุกเลย เอ๊ะทำไมไม่ลุก ส่งโรงพยาบาล โรงพยาบาลนายแพทย์นายหมอก็ ปั๊มหัวใจ ปั๊มเท่าไรเท่าไรก็ไม่คืนมา เขาก็ให้ชื่อว่านายแพทย์ให้ชื่อว่า หัวใจล่มละลาย มันล่มลงไปแล้วก็เลยละลายไปเลย ไม่ลุกขึ้น หัวใจไม่ลุกขึ้น ทำงาน ไม่ลุกขึ้นฉีดเลือดแดงไปเลี้ยงร่างกายเรียกว่าล่มเหลว นี่แหละมรณะกรรมฐานเตือนจิตนี้ให้รู้สึกอยู่ในจิตของผู้ปฏิบัติทุกดวงจิตดวงใจไป ว่าลมเข้าไปก็ตายได้ลมออกมาก็ตายได้ เวลามันจะตายไม่ว่าลมเข้าลมออกตายได้ทั้งนั้น เวลามันจะตายไม่เลือกว่ากลางวัน กลางคืน กลางวันก็ตายได้กลางคืนก็ตายได้ ตอนเช้าก็ตายได้ ตอนเช้าอย่างนี้ก็ตายได้ตายดี สายมาก็ตายได้เที่ยงวันก็ตายได้บ่ายก็ตายได้ค่ำก็ตายได้กลางคืนก็ตายกลางวันก็ตาย เดี๋ยวนี้ก็มีผู้กำลังจะตายอยู่ถ้าคิดส่วน ทั้งโลกแล้ว ความตายนี้ไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อน แค่มนุษย์เราอย่างเดียว ทุกวินาทีก็ตายได้ นาทีหนึ่งวินาทีหนึ่งก็เป็นที่ตายของคน ส่วนที่ตายปิดบัง คนเรา ปัญญาน้อยมองไม่เห็น อันมันตายปิดบังนั้น ตายไปโดยลำดับ แต่ว่าไม่ภาวนาจริงๆมองไม่เห็น มันหมดไปสิ้นไปให้ชื่อว่าแตกว่าตาย ก็ยังเหลือแต่เศษเศษมัน เศษตายไปแล้ว ที่เราเห็นว่าผมงอกเนื้อหนังมังสังเหี่ยวแห้ง ตามัวตาฟาง ตาข้าพเจ้าไม่ดี นั่นแหละคือมันตายไป เส้นมันตายไปตายไปทีละน้อยละน้อย แล้วก็เป็นทุกข์เป็นร้อนว่าตัวเองจะเป็นคนตาบอด นั่นแหละเพราะมันตายไป โหเมื่อเด็กเมื่อเล็ก เมื่อนมฟังอะไรได้ชัดเจน เมื่อแก่มาล่ะฟังอะไรไม่ได้มันฝ้าไปหมดนะคือมันตายไปเส้นมันตายไปเครื่องรับมันตายไป ตายไปโดยลำดับลำดับ แม้คนแก่บางคนเวลาฟังเสียงพูดเอามือขาบังหูเพิ่มหูให้มันกว้างขึ้น เพื่อจะได้รับเอาเสียงเข้าไปในหู เข้าใจว่าหูธรรมดามันน้อยไป เอามือป้องเข้าไปให้มันเป็นหูใหญ่เป็นหูช้างเป็นหูช้างไป มันก็ไม่ได้มันก็ได้เท่าเก่านั่นนะคือมันตายไป มันดับไปสิ้นไป ทีนี้บนศีรษะของคนเรา ให้ชื่อว่าผม ผมนั้นเวลา ยังเด็กยังหนุ่มดำ ต่อมามันตาย คือมันแซมเหลาเข้าไป ขาวเข้าไป มันตายไปโดยลำดับลำดับ ตายโดยปิดบังไม่ค่อยจะเห็น แล้วไม่ใช่มันงอกแต่ผม คิ้วก็งอกได้ หนวดก็งอกได้ เคราก็งอกได้ ทั่วสารพางร่างกายมันงอกมันขาว คือมันตายไปโดยลำดับลำดับ แต่ว่าผมขนนี่มันตาย แต่ว่ามันไม่อยู่ ตายไม่อยู่ แก่แล้วก็ไม่อยู่ ตายแล้วถ้าน้ำเลือดน้ำเหลืองยังไม่แห้ง สมมติว่าเขาเอาไปฝังดินไว้ ผมขนมันจะยาวออกไป มันได้โดดกินน้ำเลือดน้ำเหลืองเน่า นี่แหละคือมันตายปิดบังล่ะมันก็บังไว้ไม่ให้เห็น ฟันมันหลุดไปก็คือมันตาย ฟันจะหลุดนั้นมันเจ็บไม่ใช่เล่น น้ำลายไหล แหละบ่นไปเป็นทุกข์เป็นร้อนนั่นนะมันตายไป เมื่อหลุดหมดแล้วก็ บางคนก็ ไม่ต้องใส่ฟันปลอมเอาคางนั่นแหละ เป็นฟันแทน บดเคี้ยวอะไรก็ไม่ได้เรื่องแล้ว ถ้าใส่ฟันปลอม ขึ้นมาแทน ก็บังริมฝีปากได้บ้าง แต่มันก็ไม่เหมือนของธรรมชาติ เพราะมันตายไปแล้ว มันตายไปมันหมดไปสิ้นไป มีความเกิดขึ้นมาแล้วก็ เสื่อมไปสิ้นไปแตกไปดับไป ท่านก็สอนไว้ แต่จะสอนอย่างไรก็ตามไม่ค่อยจะได้ผล คือจิตมันไม่ลงถึงธรรมะที่ท่านสอนไว้ มันไม่เห็น มันเห็นไปอีกอย่างหนึ่งในกระแสจิตใจหลงอันนั้น มันหลงอยู่ในเรื่องใดมันก็ไปติดอยู่ข้องอยู่ในที่นั้นๆท่านจึงให้รวมจิตรวมใจเข้ามาเอาให้มันสงบระงับ ตั้งมั่นเที่ยงตรงคงที่ เป็นดวงหนึ่งดวงเดียวอยู่ภายใน เอกังจิตตังให้เป็นจิตดวงเดียว จิตดวงที่รู้อยู่ที่ไหน รวมจิตรวมใจลงไปที่นั้น สงบที่นี้รวมที่นี้ คำว่านี้เป็นปัจจุบันธรรม ไม่ใช่นอก ไม่ใช่ข้างซ้ายข้างขวา นี่มีความรู้สึกที่ไหนก็ที่นั้นแหละ ปัจจตังจำเพาะจิตรู้จำเพาะจิตจำเพาะใจ รู้นอกไปไม่ต้องตามไปรู้ มารู้โยในปริมณฑล ขาสองแขนสองศีรษะหนึ่ง มีหนังหุ้มโยเป็นที่สุดรอบ มีกระดูกเป็นของแข็งค้ำจุนกันไว้ จึงเป็นนั่งสมาธิ จึงเป็นยืนเดินไปมาได้ ถ้ากระดูกนี่มันเกิดหลุดเข้ามาแล้ว ก็ไม่ต่างอะไร กับเนื้อที่เขาขายในกลางตลาด มันจะกอง เนื้อวัวมันจะมองเห็นเป็นเนื้อแดงทีเดียว ตัวเราทุกคนนี่ก็เหมือนกัน ถ้าลองกระดูกไม่ต่อกันล่ะ เนื้อหนังเลือด กองเหมือนกัน ถ้ามองเห็นเนื้อคนกองหนึ่งแล้วก็เนื้อหมูเนื้อ โคกระบือกองไว้ เรียงเรียงกัน จะไม่รู้เลยว่าอะไรเป็นเนื้อคนอะไรเป็นเนื้อสัตว์ มันแดงเลือดแดงเหมือนกัน เพราะไม่มีกระดูกตรึงไว้ไม่มีกระดูกเป็นโครงมันก็กองอยู่กับพื้นอย่างนั้น นี่แหละจิตใจอย่าได้หลงอย่าได้ลืม มรณังเมภาวิสติ มรณะภัยคือความตาย มันใกล้เข้ามาคืบเข้ามาคลานเข้ามา วิ่งเข้ามาเต้นเข้ามา มันจะเอาไปให้ได้ นั่งอยู่ดีๆก็ปวดศีรษะขึ้นมา นอนดีๆก็เป็นไข้เป็นหนาวขึ้นมา นี่แหละ เทวทูตทูตเทวดามาบอก เทวธรรม ธรรมของเทวดามาบอก มาบอกมาเตือน เตือนว่า ร่างกายสังขารมันแก่ไปทุกวันทุกคืนทั้งยืนทั้งเดินทั้งนั่งทั้งนอน ทั้งฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาว มันไม่ได้หยุด เคลื่อนไหวไปมา วิ่งไปสู่ความแตกดับทำลายอยู่ทุกเวลา เหตุนั้นจิตอย่าได้ประมาท มองให้เห็นกำหนดให้ได้ ทบทวนกระแสเข้ามาสู่หลักปัจจุบันธรรม เมื่อทำภาวนาอยู่ปัจจุบันได้ เรียกว่าภาวนาอยู่เป็นนิจ จะมีกิจกรรมการงานทำงานด้วยมืออยู่ก็ตามจิตมันก็ภาวนาได้ แม้พูดจาปราศัยอยู่จิตก็ภาวนาอยู่ คือตามรู้ตามละตามถอน คอยระวัง อะไรมันจะมาทำให้ลุ่มหลงมัวเมา มันชอบหลงอยู่เรื่อยชอบลืม หลงลืมเหมือนว่า บางบุคคลบางคน เอาของเล็กๆน้อยมาใช้แล้วหลงไปลืมไปไม่รู้ไปไว้ที่ไหน หาไม่พบหาไม่เห็นวุ่นวาย นี่คือว่าหลงลืมมันหลง หลงมากเข้าก็ลืมไปหมด ลืมมากเข้าก็เอาศีรษะตัวเองไปโดนไม้โดนเสาเข้า เดือดร้อน อยู่ป่าอยู่ถ้ำอยู่ใกล้หินก็เอาศีรษะไปชนกับหินเข้าโดนกับหินเข้า นี่แหละคือว่ามันหลงมันลืม ขาดสติขาดสมาธิ ขาดปัญญาคือขาดความคิดพิจารณาว่า รูปขันธ์ร่างกายของตัวเองมันอยู่ในท่าไหน ท่านั่ง ท่ายืนท่าเดินท่านอน ท่าเดิน ท่าขึ้นรถลงเรือ ท่าไปเหนือไปใต้ ดูดิ ปริมณฑล หนังหุ้มโยเป็นที่สุดรอบ นี่มันเป็น กรรมฐาน กรรมฐานแสดงตัวเองอยู่ตลอดเวลา เหมือนกับว่า รูปประขันธ์ร่างกายมันบอกว่ารูปประขันธ์ ข้าแก่แล้ว ข้าชราแล้ว ทำงานอะไรไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย มันแก่ชราแสดงออก แต่จิตใจผู้รู้โยภายในนั้นมันขาดสติบ่อยๆขาดสมาธิความตั้งมั่น ขาดปัญญาความเฉลียวฉลาดอาถรรพ์ในจิตใจไม่มี เมื่อมันขาดตกบกพร่องไปมันก็ไม่รอบรู้ในกองสังขาร จิตมันก็ประมาทเลินเล่อเผลอเลอ ว่าเรายังไม่แก่ ถึงแก่ก็ยังไม่ตายง่ายๆ ไม่ได้นึกว่าความตายมันเป็นไปได้ทุกลมหายใจเข้า หายใจเข้าไปถ้าออกมาไม่ได้มันก็ตาย หายใจออกไปแล้วสูดกลับเข้ามาอีกไม่ได้มันก็ตาย มารานังเมภาวิสติ เตือนใจเราทุกลมหายใจเข้าออก เรียกว่าให้มีสติอยู่ทุกเวลา มีสมาธิตั้งมั่นอยู่ทุกเวลา มีความสลดสังเวชในรูปในนามในตัวในตนในสัตว์ในบุคคล ภายในได้แก่ตัวของเราเอง ภายนอกได้แก่บุคคลผู้อื่น คนอื่นผู้อื่นเขาก็แก่ชราชำรุดทรุดโทรมเจ็บไข้ได้ป่วยตายเหมือนกัน แต่คนอื่นตายเรามองเห็นได้ ถ้าไปเยี่ยมศพคนตายจะเห็นนอนอยู่เอาผ้าห่มไว้ ไม่ต้วงไม่ติงไปไหนเฉย แต่เวลาเราจะตายละ เหมือนกันไหมเหมือนกัน ตายแล้วตัวเองไม่มีสิทธิ์ไม่มีอำนาจอะไร เขาเอาไปฝังก็ฝังได้ เขาไปเผาไฟวันนั้นก็ได้ เขาจะเก็บไว้หลายสิบปีก็ได้เป็นสิทธิ์ของมนุษย์ ไม่ใช่สิทธิ์ของเรา สิทธิ์ของเรานั้นยังมีลมหายใจอยู่ เราจะต้องไหว้พระสวดมนต์นั่งฟังธรรม นั่งสมาธิภาวนาขัดสมาธิ ยกจิตใจให้สูงส่ง ไม่ยอมให้กิเลสต่างๆทับถมจิตใจ จนกระทั่งเป็นความง่วงเหงาหานอนฟุ้งซ่านรำคาญ ฉะนั้นอุบายธรรมต่างๆที่กล่าวมานี้ เป็นการปฏิบัติ ในทางสมาธิภาวนา ถ้าจิตมีความรอบรู้ในกองสังขารทั้งหลายเหล่านี้ จิตก็ต้องตั้งมั่นเป็นสมาธิ เมื่อจิตเป็นสมาธิจิตมันก็มีปัญญา มีปัญญา มีปัญญา เมื่อจิตมันมีปัญญา ก็ย่อมมีญาณอันวิเศษ ที่จะละกิเลสให้หมดไปสิ้นไปนั้น เกิดขึ้นในจิตใจของพระโยคาวจรเจ้าทั้งหลายได้ ดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภาลัง